ขอเจริญพร อาตมาไม่ได้กราบรถไม่ได้ไหว้รถนะคือไหว้พระพุทธรูปที่อยู่บนศาลาชั้นบน ซึ่งก็แต่ถ้าหากว่ารถมีบุญคุณในการช่วยเราทำงานวัดนี่ก็ต้องขอบคุณเขาแต่ก็ไม่ต้องถึงแสดงกิริยาอะไรที่มีส่วนร่วม ในกรณีของ ข่าวที่มีโยมถูกบังคับให้กราบรถ อาตมาก็ว่า ต้องขอยอมรับนะว่าโยมอดทนนะ อดทนก็คือจากภาพข่าวแล้วเนี่ย คนที่ถูกบังคับเนี่ยก็ไม่ แสดงอาการตอบโต้อะไรเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็แรงใส่ นะซึ่งถ้าหากว่าฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมกลับไม่ยอมไหว้รถตามที่เขาบังคับ ก็กลายเป็นไฟสองกองก็จะยิ่งโหมไฟหนักขึ้น คิดว่าจะเป็นเรื่องร้ายมากกว่านี้ ฉะนั้น ก็ต้องขอชมเชยในส่วนนั้นแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราไปเฉี่ยวไปชนรถเขาแล้วเราแสดงความรับผิดชอบหรือว่าในเวลานั้นโยมยังไม่พร้อมที่จะแสดงความรับผิดชอบหรืออย่างไรเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่า พลาดไปแล้วผิดไปแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ ก็จะทำให้ไฟอีกกองหนึ่งไม่ร้อนจัด แต่ทีนี้ไฟอีกกองหนึ่งที่กำลังกระทบอารมณ์ใส่เขา ก็ จริงๆไม่ดีเลย ไม่ดีไม่แสดงอาการแบบนั้นได้ก็ดีคุยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลและกฎหมายบ้านเมืองมีก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ เราก็ต้องแยกส่วนประมาณว่า ถ้าหากว่าคนที่ไปอารมณ์แรงอารมณ์ร้อนใส่เขา เขามีความดีที่เคยทำไว้ก่อน นะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่า เกลี่ยเฉพาะส่วนที่ไม่ดีไม่ดีอารมณ์ร้อนวันนั้นไม่ดีแต่ส่วนที่ดีของเขามีอะไรที่ดีบ้างเราก็แยกส่วน ชื่นชมเฉพาะส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายและส่วนที่ ดี เราก็ ชื่นชมแล้วก็ทำตามอย่าไปเกลี่ยทิ้งเสียหมดว่าคนคนนั้นเป็นคนเลว ดังนั้นอาตมาพูดโดยการแยกส่วนแล้วก็ไม่ได้มองว่า ใครดีใครไม่ดีแต่อารมณ์ในช่วงนั้น ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายบ้านเมือง ดังนั้นท่านทั้งหลาย นะอยู่ร่วมกันในสังคมพระเจ้าห้าพระองค์ รู้รักสามัคคี ตามรอยพระพุทธเจ้าตามรอยพ่อหลวงของเรา นะแล้วก็ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไฟนี้ร้อนนัก และโดยเฉพาะตอนช่วงที่อารมณ์ร้อนๆเนี่ย มันก็จะร้อนหน้าร้อนตาไปหมด ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่น และโดยเฉพาะถ้ายิ่งมีคนยุยงด้วยก็จะยิ่งเป็นการเรียกว่า มือที่สาม มาทำให้อีกสองมือเนี่ย ยิ่งเผาร้อนไปกันใหญ่ นะความร้อน ซึ่งนะเราเชื่อว่า ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนถ้าระงับความร้อนในใจได้ นะก็จะไม่เป็นการเผาผลาญอะไรทั้งสิ้น ความเย็นนะสามารถที่จะฝึกได้นะถ้าเราฝึก มันฝึกอะไรมากระทบก็ค่อยๆวางฝึกกระทบก็ค่อยๆวาง ไม่ใช่เกิดขึ้นได้เพียงแค่ข้ามคืนข้ามวันต้องอาศัยการฝึกทุกคนเกิดมาด้วยสภาวะที่ต่างกันท่าน เกิดมาด้วยอารมณ์ที่ต่างกัน นะเราก็ต้องค่อยๆฝึกปรับอารมณ์ค่อยๆปรับ นะไม่ใช่ว่าอาตมาเก่งมากมายก็คือเราก็ค่อยๆช่วยกันปรับไป นะก็ต้อง เผื่อใจไว้บ้าง อาตมาไม่ได้ กราบรถแต่กราบพระพุทธรูป ไหว้ความดีพระพุทธเจ้า ขอให้เราทุกท่านจงศรัทธาในสิ่งที่ดีขอเจริญพร